สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมนะเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ Dude Sweet รายการที่ผู้ชายดูแล้วจะต้องปี๊ดวันนี้โอ้โหสาวผมแดง
แน่ ใช่ต้องบอกว่าน้องคนนี้นี่
ยังไงฮะ
ขาว
อืม
หน้าอกใหญ่หน้าตาดี
อืม อืม
บ้านอยู่นนทบุรี
ไม่ได้ไม่น้องไม่ได้อยู่นนทบุรี
ไม่เกี่ยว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 
เออแต่น้องก็เป็นสาวเซ็กซี่แล้วก็เป็นนางแบบด้วย
ของ Rush Magazine
เอาล่ะตอนนี้น้องรออยู่แล้วไปเจอกับน้องเลยดีกว่าในช่วง Dream Girl
ว้าวว้าวว้าวสาวผมแดงแรงฤทธิ์คนนี้ เธอมาพร้อมกับหุ่นทรงที่จี๊ดโดนใจจริงๆเลยแหละค่ะ เธอคนนี้เป็นสาวตัวเล็กเซ็กซี่อกดูแดงที่ดูมเกินตัวสุดๆ แถมเธอคนนี้ยังมีดีกรีเป็นนางแบบของ Lush Magazine อีกด้วยเออหอรอ่ะแต่แต่แต่นอกจากรูปร่างหน้าตาสีผมหุ่นทรงและหน้าอกที่โดนใจกันไปแล้วนั้น เรื่องราวความแซ่บของเธอก็ไม่ธรรมดาเลยแหละค่ะ เอาเป็นว่าจะมัวชักช้ากันอยู่ทำไม เรารีบไปเจออกเน้นๆเป็นๆกันในสตูกันเลยดีกว่า กับน้องนนนี่ค่ะ อ๋อยดูมา
ต้อนรับผู้ชมครับเข้าสู่เฮ้ยเข้าสู่ในช่วงของ
ครับ
Dream Girl
เย้
วันนี้อุตส่าห์แบบ ต้องมีผมแดงสู้กับน้องเขา
อ่
อ่
ต้อนรับ
า
า
น้องนนนี่หน่อยใช่ไหม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บน้อง
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
นนนี่ครับ
ะ
โอ้โห
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับน้องนนนี่
ค่ะ นนนี่นะคะ ก็เป็นนางแบบค่ะ แล้วก็เป็นพริตตี้ เอ็ม ซี ด้วยค่ะ
อ๋อน้องนนนี่บ้านอยู่แถวไหนอะลูก
อ๋อ
ค่ะ
บ้านอยู่แถวไหนบ้านอยู่แถวไหน
อยู่ในกรุงเทพเนี่ยค่ะ
หรอ
ใช่
อ๋อ
อยู่นนทบุรีเปล่า
เป็นคน ไม่ใช
ไม่น้องก็อยู่ช่องนนทรีป่ะตรงนี้ช่อง
่
นาย
นนทรีนิดนึงก็เข้าพระรามสาม
โอ้โห
เออดูสิมาเลยเฮ้ยโอ้โห
ใช่ไหมใช่ไหม
แหม มือแตะไม่ได้ก็ใช้
ผม
จักจักอุปกรณ์
ผมปัดรังควาน
อ๋อ
อ๋อ
อืมอืมไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ได้จับเลย
ปัดไม่โดนจุด ปัดไม่โดนจุด
อ่า พี่ไม่กล้าไงพี่ไม่กล้าพี่ไม่กล้า
เอ่ออ๋อโดนจุดแล้วถ้าจุดของเราคือตรงไหน
ค่ะค่ะ พี่
จุดเสียวอ่ะจุดเสียว
เออ อ่ะก็อยากพูดไงพี่เลยถามเลยจุดเราคือตรงไหน
จุดเสียวที่สุด เออเออ
จุดละจุดก็มีจุดเดียวสิคะ
ไม่ดิบางคนโดน
จุดไหนจุดไหน
เออ
หูไม่ได้โดนอะไรเงี้ยอ่ะของหนูของหนูตรงไหน
เออโดนจมูกไม่ได้
ของหนูส่วนไหน
หมดเลย
หมดเลย
ใช่
ทีมลองเนี่ยไม่เชื่อ
เหรอ เหรอวันนี้เออเฮ้ยพี่ผมน่าเกลียดนะนี่คือนี่คือตามสคริปต์นะครับเพราะว่าพี่เพชรจ้าให้ลอง
เทสหน่อยเทสเทส ทำไม ลองดูลองดู
หูได้ไหมหู นี่ไม่ทันทำอะไรเลย ร้องเลยวะนี่มันหาหูไม่เจอผ่านผมยังไม่ได้เลย เอออ่านว่าหู
ซอกคอซอกคอซอกคอ
ก็พอ
โอ๊ยเหม็นอะเหม็นอะ
เออพี่เพิ่งกินปลาร้ามา
เออ
ซอกคอได้ไหมซอกคอ
ได้ได้ได้
ซอกคอยังไม่ได้ยังไม่ได้
เออ
ไม่ค่อย
งั้น งั้นตรงจุดเลยดีกว่าเฮ้ย
หนู
ตรงจุดตรงจุด
เออ
ปัดรังควานหน่อยปัดรังควานหน่อย
เอาหมีเอาว่ะ
เออ
ไม่ได้ไม่
เออ
อ่า
ได้
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ให้หมีดูแลหนูไว้ก่อน
ตอนนี้ตอนนี้ครับผลงานมีอะไรบ้าง
อ่า ตอนนี้เหรอคะปลายปีก็เจอกันที่งาน
ครับ
Motor Expo ค่ะแล้วก็
อ่า
ครับ
สิ้นปีก็มีปฏิทินค่ะ
ปฏิทินอะไรคะ
ใช่เป็นปฏิทินของบริษัทเครื่องสำอางแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นน้ำดื่มค่ะ
อืม แล้วแล้วแบบ
อ๋อ
เครื่องสำอางเนี้ยเราต้องเซ็กซี่ไหม
ค่ะ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นการถ่ายนูดครั้งแรกในชีวิตนะ
ถ่ายนูดเลยเหรอ
ใช
เหรอ
่
เครื่องสำอางทาหน้าแต่ทำไมต้องนูดน่ะ
เออ
เออเป็นทาตัวค่ะ
อ๋อ
อ๋อครีมผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช
อื่
เออแล้วทำไมเออมีคำถามทำไมพิตตี้เดี๋ยวนี้เขาต้องมาหลอกลวงผู้ชายคนอื่นด้วยให้แบบตัวเองดูขาวอะไรอย่างเงี้ย
ม
คือมันเหมือนเป็นการทำงานมากกว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะทุกคนผิวส่วนใหญ่จะผิวดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทาขึ้นเพื่อแบบว่าเหมือนสู้กันเองอ่ะ
อะไร
อืม
อ๋อ
หมายถึงพอกให้มัน
เออ ให้แบบ
สู้ไฟเหรอ
ใช่แล้วแบบฉันชนะคนอื่นที่ฉันขาวกว่าอะไรอย่างเงี้ย
น้องผมไม่ลอกยันหัวนี้ถุงน่องนะโปะถุงน่องด้วยนะ
อุ้ยจริงเหรอ
เออ
กลัวกลัวไม่ไม่ขาวโปะถุงน่องด้วยอันนี้เรื่องจริง
ผมเคยแบบว่าเป็นพิธีกรงานแบบพวกมอเตอร์โชว์เงี้ยก็แบบ
อ่า
เป็นไงคะ
ก็ก็ชุดก็เป็นธรรมดาสวยๆฮะเขาก็ขาวมากเลยนะแต่เหมือนว่าแบบไม่มีใครทาหลังให้อะ
อืม อ่า อ่า
เอ้า
คือคือคือตรงตรง
โอ๊ย
บันไลแล้วทีนี้
ตรงโครงตรงคอตรงเนี้ยขาวแต่ตรงหลังตรงกลางอ่ะ
เออ
เป็นสีน้ำตาลเป็นสามเหลี่ยมเลย
อ๋อไอ้ไอ้นั้นไอ้นั้นเขาอาจจะทาแล้วอาจจะเป็นเกลื่อนก็ได้มั้ง
ไม่เหมือนแบบเพื่อนไม่ได้ทาให้อย่างนี้นี่หลังเนี่ยหนู
อ๋อ
ผัวไม่ทาให้เชื่อหนู
ต้องให้เพื่อนทาป่ะ
เออเออไหนดูหลังดิ
ทาทาแล้วค่ะทาแล้ว
อ๋อเออทาแล้ว
เออทาแล้วเป็นวงกลมค่ะไม่ใช่สามเหลี่ยมเลย
เออ
อ๋อ
ยัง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 ไอแบบเนี้ยยาพวกนี้เนี่ยมัน
อ๋อ
ค่ะ
มันล้างออกอาบน้ำแล้วออกเลยไหม
ออกค่ะ
ออกง่าย
ใช่ออกง่ายแต่ว่าบางตัวก็จะบำรุงให้เราขาวขึ้นจริงๆด้วยนะ
เหรอ
ใช่
มันออกง่ายถึงขนาดขึ้นไปนั่งบนรถก็ติดรถหมดเลยนะครับตอนนี้
เออ ไม่แล้วนอกจากนี้นะเวลาอาบน้ำนะ
<laughs> ค่ะ
เออ
อาบน้ำต่อเธอไม่ได้นะคนที่ทา
เพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
ลื่นหัวแตกเลยอ่ะเฮ้ย
ออกข้างล่าง
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
มันลื่นอ่ะ
ไม่ขนาดนั้น
มีผู้ชายเคยบ่นไหมเกี่ยวกับไอ้ คราบขาวที่ไปทิ้งตามรถเขาพวกนี้เขาบ่นไหม
ก็มีบ้างนะแต่ก็จะบอกเขาว่ามันขัดออก
เขาเขาจะบ่นว่าอะไร ขัดออก
ใช
เออ
ต้องใช้คำว่าขัด
่
ขัด
<laughs> บางบางทีแบบเราไปนั่งรถเขาบ่อยๆไง
อ่าอ่า
เออแล้วมันเป็นคราบหลายรอบงี้แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นนะคะเพราะว่าครีมที่ใช้แบบมันซึมไงส่วนใหญ่
อ่า
ใช่
สมมติว่าขึ้นรถพี่อ่ะ
ซึมแบบซึมเข้าเบาะเลย
ซึมเข้าเบาะ
ไม่ใช่ ซึมเข้าตัวหนู
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เออแล้ว
อืม
ถ้าสมมติว่าไปซึมบนรถพี่พี่ไล่ลงจากรถไหม
ค่ะ
ผมไม่ให้ขึ้นตั้งแต่แรกแล้วบ้า
<laughs>
<laughs> เอามีอาจจะไม่รู้ไง
ไม่ต้องเป็นน้องพิตตี้อ่ะแฟนผมเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้ทาอะไรของเขาอะไรเงี้ยแต่เหมือน
เออ แฟนพี่คนไหนอ่ะ
น้องนิวน้องนิว
<laughs>
มันจะมีแบบ
เดี๋ยวพี่เขาเดือดร้อน
แค่โลชั่นธรรมดาที่เขา
ใช่ใช่
เออ
ทามืออ่ะ แล้วขึ้นไปอ่ะมันก็จะไปจับตรง
เบาะ
นู้นจับคอนโซลเงี้ยเออคือมันก็เละหมดเลย
อ่า
มันมันอาจจะไม่ใช่ว่าขาวไปเลยแต่แบบมันก็เป็นนิ้วนิ้วเป็นนิ้วอะเนาะ
เป็นคราบเป็นอ่าเป็นคราบนิ้ว
ใช
เออ
เหมือนเห่มือนแบบว่าอ่า ซี ไอ เอ กำลังจะเอา อะไรมาหารอยนิ้วมือไอ้พวกนี้โดนตำรวจจับง่ายมากเลยนะ
<laughs>
ใช่ใช่
เออ
เออ
ทำอะไรก็มีร่องรอยทิ้งไว้
และถ้าสมมุตินะ
ค่ะ
ตอนนี้มีแฟนไหม ไม่เหลือไม่เหลือ
มีมีค่ะหลายคนด้วย
สมมุติว่าเราเรามีหนุ่มในฝัน
อ่ะฮะ
อ่าอ่ะงั้นถามก่อนหนุ่มในฝันเราเป็นยังไง
ในฝันเหรอหล่อรวยใจดี
รอรวยใจดี
ใช่
สมมติวันหนึ่งอ่ะ
รักเราด้วย
อ่าเขาซื้อเฟอร์รารี่มา
อ่ะฮะ
แล้วหนูว่าทาขาวมาเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วเขาไม่ให้หนูขึ้นหนูจะรู้สึกไง
เขาต้องให้ขึ้นสิ
ไม่เขารักรถไง
เออ
หนูก็
รถป้ายแดงอ่ะ
หนูก็จะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวหนูก็จะล้างมือ
เพื่ออ๋อ
อ่าไม่ให้มันไม่ให้มัน
เพื่อเขาใช่ไหมเพื่อเขาใช่ไห่ม
ใช
ผมอ่ะเพิ่งสัมภาษณ์นันเน็กมาเมื่อวาน
ทำได้
อ่า
อืม
น้าบอกว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาให้ขึ้นแต่เขาจะเอาหนังสือพิมพ์ปูก่อน
โอ้โห
เราเรามีความรู้สึกไงถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนั้น
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวหนูนั่งรถตามไปก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูขับรถไป
<laughs>
เอา
เองก็ได้ค่ะพี่
เอาหนังสือพิมพ์ปูนะ
ดูเขาลำบาก
เออ
แล้วนี่ตัวขาวๆขึ้นไป
มากเลย
เออ
นั่งปุ๊บ ลงมาแม่งมีข่าวบันเทิงข่าว
<laughs> โอ๊ ย ไม่ไม่เอาไม่เอา
พอลงมาเสร็จปุ๊บก็ถามน้องเมื่อกี้ปอเต็กตึงคุมมา
คิดว่ารอยสักคิดว่า
อย่าอย่าคุมหน้าหนูนะอย่าคุมหน้านะ
คิดว่ารอยสัก
เออเออแต่
เออ
อ๋อ
ผมเคยเห็นเพื่อนบางคนรักรถยิ่งชีพนะ
เออ
ออกรถมาใหม่ต้องไปจอดหน้าผับนะแล้วยืนเฝ้าหน้ารถแต่มึงไม่เข้าไปเที่ยวในผับ
เออ
แล้วยืนคุยเนี่ยโอ้โหสีกูมาอย่างงู้นเปิดเข้าไปในเบาะเบาะแม่งคุมผ้าคุมพลาสติกอ่ะ
อ่าอ่า
โอ้โห
ผมก็ถามมึงคุมทำไมวะบอกอ๋อไอ้แบบรถให้มันดูรถใหม่เว้ยเอาแล้วผู้หญิงที่ขึ้นไปนั่งรถมึงอ่ะก็กูก็ไม่เอาออกไงกูก็ตั้งไว้อย่างนั้นอ่ะ
อืม ก็
อ๋อ
เฮ้ยแต่เป็นกูไอเดียนะ
เหรอพี่
ไม่ก็เนี่ยทาตัวขาวเงี้ยก็ต้องนั่งกับพลาสติกไป
ขนาดคนขับยังคุมเลย
อ๋อ
อ๋อเหรออันนั้นไม่ใช่ละ
เออดูโรคจิตอ่ะผมว่าถ้ามีผู้ชายแบบนั้นมาจีบเราเราโอเคไหม
อ๋อ เออเออเออ
ก็ก็ก็ดีนะคะเขารักรถเขา
เหรอ
ใช่ใช่แต่ให้เราไปด้วยนะ
เออก็ไป
เออ ไปไปดีเลยไม่ต้องไม่ต้องกลัวเปื้อน <laughs> อ่าเข้าใจเข้าใจค่ะ
อ๋อคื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 อหนูหนูเข้าใจ
เออ
เพราะบางคนเขารักรถแล้วแบบคืออะไรนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับรถเขาไม่ได้เลยก็มีนะ
เออเออเออ
อืมแต่สวยสวยแบบนี้อ่ะมีแฟนแต่เมื่อกี้บอกมาแล้วสเปคแฟนคือหล่อรวยอยาก
อืม
เออ
จะรู้รวยอ่ะรวยขนาดไหน
รวยขนาดไหนเหรอคะ
เออเออเออ
คือเอาแบบว่าให้เราได้เออ
ให้เราได้
ใช่
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
ให้อะไรได้บ้าง
อะไรดีอ่ะแบบ
ต้องต้องช่วย
ค่าห้องไหม
คอนโดอ่าต้องต้องไหม
เออ ใช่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 
ต้องฮะอ่า
<laughs>
ค่ามือถือค่ามือถือค่ามือถือ
มือถือเดี๋ยวจ่ายเองพันกว่าบาทเอง
อ่า
ผ่อนรถผ่อนรถด้วยผ่อนรถใช่ผ่อนรถสี่หมื่น
อ๋อ ผ่อนรถผ่อนรถ ผ่อนรถสี่หมื่น
เนี่ยตอนนี้ใช้รถใช้รถอะไรอยู่ตอนนี้เราใช้รถ
<laughs> ขับ เบนซ์ค่ะ
อ่
ขับเบนซ์อยู่
ค่
า
อ่าผ่อนเดือนละสี่หมื่น
ะ อ่า
ผ่อนเบนซ์ผ่อนคอนโด
ใช่ใช่
ไป
แล้วเขาผ่อนให้ไหมตอนนี้เขาผ่อนให้ไหม
ค่ะค่ะไม่ไม่มีอะค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อนี่คือในความคิดของหนู
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วมีแล้วแบบค่าขนมอ่ะค่าขนม
เหรอ
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวหากินเองได้อ่าใช่ใช่
หาเองหาเอง อ๋อคือดูแลหลักๆไป
อ่า
อ่า ค่าคอนโดคอนโดเดือนเดือนเท่าไหร่ตอนนี้
ใช่ค่ะ เอ่อหมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้า
ประมาณห้าหมื่นห้าเดือนหนึ่ง
เออ
ประมาณห้าหมื่นห้า
อ่าแล้วเอ่อแล้วเวลาไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยอ่าสมมติเราเข้าช็อปแบบอ่าหลุย
ใช่ อ่ะฮะ
เขาต้องจ่ายไหม
ไม่ค่ะไปซื้อเองค่ะถ้าอย่างงี้ถ้าของแบบว่าส่วนตัวอะไรเงี้ยซื้อเอง
ไม่
ก็รถก็ของส่วนตัวแกทำไมแกไม่ซื้อเอง
<laughs> มันแพงไง
อ๋อไอ้พวกกระเป๋า
<laughs> อ่า
เออ
แล้วแล้วเสื้อผ้าก็ซื้อเอง
หลุยเลยอะไรอย่างเงี้ยซื้อเองค่ะ
เอาแค่หลักๆ
ใช่
แปลว่าสเปคหนุ่มแบบเนี้ย
ก็ไม่ได้รวยมากนะใช่ไหมเพราะดูแลแค่สองอย่างเอง
ครับ
ใช่ไหม
เอ้ยห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้านี่คือชีวิตมันยังไม่ได้ใช้เลยนะ
เออ ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าค่าน้ำมันต้องออกใช่ไหม
ไม่ต้อง
ออกเอง
อ่าออกเอง
ห้าหมื่นห้านี่เงินเดือนต้องเกินสักสองแสนอะ สองแสนกว่าต้องสองแสน
เกินต้องเกินสองแสนต้อง
อันนี้อันนี้ที่คิดไว้ที่คิดไว้
กว่า
ที่คิดไว้
แต่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้
แล้วปัจจุบันอะแล้วปัจจุบันอะ
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีให้เลย
แล้วปัจจุบันไม่มีใครให้แบบนี้เลยเหรอ
<laughs> ไม่มีไม่มีแบบ
แล้วทำไมไม่หาทำไมไม่ทำไมไม่หาแบบที่อยากได้ล่ะ
ไปวัยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มาพี่
อ๋อมันยังไม่ม
ใช่
อ๋อ
า
แล้ว
โอกาสยังไม่ได้
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งตอนนี้คนที่เราคบอยู่มีอีกคนหนึ่งมาแต่ไม่หล่อนะ
อือหือ ค่ะ อ่า
แต่รวยเลย
แบบที่เราบอกเลย
แบบที่เราบอกเลย รวยเลยช่วยออกทุกอย่างเลย ให้ไหม
ให้
ให้เป็นแฟนไหม
ให้เอาไหม
เออให้ให้เป็นแฟนไหม
ให้เป็นแฟนไหมไม่เป็นแฟนเป็น
เป็นแฟนเลย
เออเป็นแฟน
แฟนกับเขาไหม
เหรอ
เป็นแฟนไหม
อ่า
เป็นแฟนเลยเหรอก็ต้องดูก่อนว่าคนที่อยู่ไป
อ่ะถ้าไม่เป็นแฟนแล้วเขาจะมาออกค่ารถค่าคอนโดให้หนูทำไมอ่ะ
เออ
<laughs>
อ๋อหรือว่าเป็นแค่กิ๊กหรือเป็นแค่กิ๊ก
จะบ้า
ไม่รู้ไม่รู้สิเออแล้วแต่ผู้ชายบางคนไม่เหมือนกันไง
อ่าอ่าบางบางคน
เอ่อ อ่ะแต่ก็มีภาษีดีกว่าถูกต้องไหม
ไม่ไม่แปลว่าแปลว่าผู้ชายที่มาเปย์หนูได้เนี่ยอ่าสมมติเขามีลูกเมียอยู่แล้วเราก็ไม่ซีเรียส
อ่าใช่ใช่ อุ้ยไม่เอาสิ
ไม่เอาเหรอ
ใช่
เลิกเลิกกับลูกเมียแล้วได้ไหม
อ่ะถ้าเลิกก่อนเจอเราก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะถ้าเขามีมีแค่แฟนมีแค่แฟน
มีแค่แฟนเหรอ
ไม่ได้มีลูกไม่มีเมีย
ถ้าไม่รู้ก็คบนะแต่ถ้ารู้ก็ไม่เอาค่ะ
อ๋
ใช่
ก็ก็ก่อนคบยังไม่รู้แต่พอ
อ
อ่ะฮะ
พอได้กันแล้วถึงมารู้เขาถึงเพิ่งมาบอกเงี้ย
อ่ะฮะ
เลิกไหม
เลิกค่ะ
เลิกเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
พี่มีเมียยังคะ
ยังไม่มีเมียครับผม
อ๋อ มีแฟนยังคะ
ยังไม่มีฮะมีแค่คนคุยคุยครับ
โอ้ โกหกวะเนี่ยโอ้โห
ทีมงานบอกว่าถึงพี่ฮิมก็จะโสดเนี่ยแต่เขาก็ออกค่าคอนโดอะไรให้หนูไม่ได้หรอก
อ๋อ
ไม่ได้พี่ออกค่าคอนโดให้ได้แต่พี่คงไม่ออกค่ารถให้หนู
ได้
พี่เป็นคนชัดเจนอ๋อหรือไม่ก็หนูขายคอนโดแล้วมาอยู่บ้านพี่เลยจบ
อือหือ อ๋อดีค่ะดีดีดีประหยัดด้วย
เออดีไหม
เออเออ
เอออย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
อืมค่าน้ำค่าไฟพี่จ่ายนะ
เอ้ยพี่จ่ายหมดค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต
สบายสบาย
<laughs>
ใช้ใช้ยังไงก็ไม่เกินห้าพันนะ
โอเคโอเค
แล้วต้องอาชีพไหน
เออ
อาชีพไหนเหรอ
ที่แบบ ที่แบบว่าผู้หญิงแบบ พูดถึงอาชีพนี้ต้องว้าวเลยอุ้ย
ต้องว้าวเหรอคะ
อุ้ยคนนี้มาจีบแกเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาผู้หญิงเขาเมาส์กันอะไรเงี้ยแบบ
เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
อ่าผู้ชายอาชีพอะไรที่มาจีบแล้วแบบ
ถ้าเป็นเดี๋ยวเนี้ย
โหอิจฉาว่ะอยากได้แบบนี้บ้างอะไรเงี้ยมีไหมมีไหม
แบบ ถ้าเป็นตอนนี้ต้องเป็นนักธุรกิจ
นักธุรกิจ
เออใช่
อื
อ่า
ใช่ใช่
ม
ไม่แต่เมื่อกี้ที่บอกว่าสเปคหล่อรวยหรืออะไรเงี้ยคือเป็นแค่ความคิดนะ
อ่าอ่าเข้าใจ
แต่ยังยังไม่ได้
ปัจจุบันก็คือคบเด็ก
<laughs> อ่ะไม่ไม่ได้เด็กแต่ว่าแบบอายุเท่ากันอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันมากกว่า
เหมือนกัน อ่าอ่า ก็นั่นแหละเด็กอะเลย
อ๋อ
อ่ะใช่
แต่มันก็ได้อ่ะมันการคบกันเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวมันก็พัฒนากันไปได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมอ่าแล้วอย่างอ่าผมของหนูงี้อ่
เออ
อ่ะฮะ
าอ่าสมมติว่ามีแฟนแล้วแฟนทำแบบนี้ด้วยได้ไหมสีแบบนี้
<laughs> ถ้าเขาเป็นผู้ชายแบบว่าวัยรุ่นก็ได้นะแต่ถ้าเขาแก่ๆแล้วทำสีแดงไม่เอานะ
วัยรุ่นวัย แก่แก่ สีทองสีทอง
เออ
<laughs> ก็ถ้าเขาทำแล้วดูดีก็โอเคค่ะ
ก็แล้วแต่เขาไป
เออใช่ใช่
ขอให้ดูดีอ่ะ
อ่าใช่
ไม่ใช่ทำมาแล้วเสลออย่างเงี้ยไม่ได้เอา
เออใช่ใช่
มีรอยสักได้ไหมแฟนมีรอยสักได้ไหม
ได้ค่ะได้
เหรอสัก
ใช่เพราะหนูหนูก็สักเหมือนกัน
เหรอสักตรงไหนอ่ะ
อ๋อ
หนูสักตรง จะเรียกว่าอะไรดีอะ
ท้องน้อย
เหรอ
ลงไปอีกอะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ลงไปอีก
หัวหนาวหัวหนาว
ขอ
อ๋อใช่ใช่
ขอดูได้ไหมอ่ะ
ฮะอุ้ย
จะให้เปิดจากข้างบนหรือว่าเปิดจากข้างล่างก็ไม่ดูดี
เอ่อข้างบนจะดูน่าเกลียดเราเปิดจากข้างล่างดีกว่า
ต้องต้องเปิดจากจากข้างบน ไม่ต้องเปิดจากข้างบนสิคะจะได้ผ่านหลายรอบ
<laughs> เออน่าจะถึงเร็วกว่า
อ๋
ผ่านหลายอย่างเอ
อ๋
อ
อ
อ
บ้าเหรอ
อะไรไม่บ้า
พูดแล้วกล้องเตรียมแล้วซูมเลย
<laughs>
นาทีทอง
โดยเฉพาะอีกกล้องนี้แหละ
<laughs> คือทุกอย่างที่พูดมานี่เอาจริงใช่ไหมคะ
เออ เอาจริงหมด
ช่วงนี้นาทีทอง
โอเค โอเค
ทำไมทำไมเราถึงเลือกที่จะไปสักที่จุดนั้น
จุดนั้นเหรอคะเพราะว่าตอนแรกอะอยากลองสักดูมันเจ็บแค่ไหน
เออเออ แล้วทำไมไปสักตรงเนี้ย
ก็อยากจะรู้มันจะเจ็บมากไหม
แล้วสักแล้วสักรูปอะไร
สักรูปผีเสื้อ
ใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
อ๋อ
ก็ใหญ่อยู่
เหรอ
เท่าฝ่ามือ
อ๋อเหรออ่ะหุ้ยอย่างนี้ตอนสักเงี้ย
เอ้า ก็ต้องแก้หมดเลยดิ
ช่างสักผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อช่างผู้หญิง
ใช่เป็นทอมมือสั่นแดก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 
เออ
มันก็ต้องเห็นหมดเลยดิ
<laughs> ลิ้นลิ้นนี่แบบว่าจะทำงานอะ
เออจริง มันอาจจะมี มีมีตวัดลิ้นบ้าง ตวัดสีตวัดสี
<laughs> อาจจะไปตามจังหวะตามจังหวะเข็มเลยนะ
อ่า
สีเลอะ เออ สัก
แล้วแล้วแบบเราทำเราก็เจ็บแล้วก็เราเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาก็แบบโอ้โหมือสั่นเลยอย่างเงี้ย
ร้องไงเวลาร้องร้อง
มันร้องโอ๊ยแบบเจ็บไม่ได้โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ร้องอย่างเงี้ย
เสียวเออ เออก็มีบ้างใช่ใช่แล้วแต่จังหวะ
มีไหม โอ้โห
มันไอที่ร้องแบบนี้เพราะว่า
เออถ้าถ้าถ้าเขาเร่งเนี่ยก็เจ็บเออ
เพราะว่าทอมมันเอานิ้วงัดเอานิ้ว เอานิ้วงัด ล็อกไว้ไงเดี๋ยวดิ้น
เขาเขาไม่ได้ทำ
อ๋อเดี๋ยวนิ่นะเดี๋ยวลายหายลายเพี้ยน
เดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวดิ้น เออ นี่แปลว่าก็ต้องโกนให้มันเกลี้ยงหมดเลยเด็กถึงจะสักได้
ไม่ค่ะเพราะว่ามันขึ้นมาอีก
อ๋อมันขึ้นไปอีก
อ่าใช่ใช่
อ๋ออีกนิดนึง
อ๋ออ่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันแป๊บนึงดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวุ่นวายกับรอยสักน้องเขาต่อครับกับรายการ
อ๋อ พูดแล้วอยากดูเลยเฮ้ย
Dude Sweet ครับ
ระหว่างนี้ขอดูก่อนนะ
หุ่นหุ่นดีด้วยนะคือเป็นไปไม่ได้ที่จะผิวเล็กอุ้ยแต่ไอคนขายคนนั้นน่ะหนูไม่คิดว่ามันจะพูดเลยนะไม่คิดว่ามันจะแบบเป็นคนอย่างเงี้ย
เหรอ
สนับสนุนโดย วี อาร์ Leo คิดแล้วต้องทำ